ฮัลโหลสวีดัสสวัสดีนะทุกๆคน วันนี้นะเราก็มาตามหาตัวละครสัตว์ประหลาดตัวใหม่ๆกันใน Backroom กันต่อนะคะ วันนี้ก็มีทั้งหมดกี่แบบนะพี่เคน
วันนี้เหรอวันนี้ก็มีห้าแบบนะซี่มีไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปเนาะ
เอาละค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราต้องไปหยิบฐานอังคไลกันก่อนเนาะ ซึ่งมันเนี่ยอยู่ในห้องเดิมเลยนะ โอเคได้แล้วพี่เคน
ฮะเอาฐานนี้แล้วเหรอ
ใช่ต้องไปใส่สะพานไบฟอสของเรานะ
เอามาทำอะไรอะปลาหัวอ้อมเหรอ
ไม่ใช่อย่าไปช้าใส่พี่เคนนั่นแหละไม่ใช่
อาจีพี่เคนเป็นคนไม่เอาฐานนะหากเล่าเอ้ยไม่ใช่
ไม่เอาถ่านอะไรล่ะ ไม่เอาถ่านจริงๆนะ เอาแต่อะไร เอาแต่แบตเตอรี่เหรอ
<laughs> อ้าวลูกพี่แล้ว
เอาเลยพี่เคน เราจะไปที่สะพานไบฟอสของเราที่เดิม
ไปเลยไปใส่ฐานดีกว่า
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแล้วก็นี่เลยตรงไปเลี้ยวทางนี้นิดหน่อย
แหมถ้าพี่เคนมาเปิดร้านขายถ่านตรงนี้ธุรกิจท่าทางจะดีเนี่ยทุกคนต้องมาใส่ถ่านตรงนี้เนี่ย
เข้าช่องแคบก่อน ทุกคนต้องมาแบบว่าหยิบถ่านตรงนี้ทุกคนเลยนะ ถ้าจะเปิดประตูตรงเนี้ย
มาทุกอาทิตย์เลยนะห้องเนี้ยฮิตฮิต
เฮ้ยห้องเนี้ยมี skin ใหม่ซ่อนอยู่ นี่ไงมนุษย์ Robux
อาจีอุ้ยมหาเศรษฐี Mister Rich มาแล้วรวยรวย
Mister Richman เฮ้ยฉันรวยเขาบอกว่าฉันน่ะรวย Robux นะ
นี่เลยอาคาถาข้อหัวปกปก
ไม่ได้รวยเงินนะรวย Robux นะ <laughs> โอเค เราไปตามหาตัวละครตัวที่สองกันต่อดีกว่านะคะ
อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เจ้าสัตว์ประหลาดตัวที่สองเนี่ย เราต้องกระโดดข้ามตรงนี้มา แล้วก็เข้าท่อวัดใจ
โอ้ยสีนี้เอาไหวอ่ะอ้อมจะตายแม่
เราวัดใจกันก่อนนะ
อุ้ยรอดด้วยอ่ะอุ้ยนึกว่าจะตายแล้วไหมล่ะ
แล้วก็มาหยิบแฉลงตรงนี้ แล้วก็ทุบเหล็กตรงนี้เข้าไป
เฮ้ยที่เดิมเวลาเดิมเลย
แต่ว่าต้อง obby ต่อนะ
โอ้ทำไมมันสูงขนาดนั้นน่ะ
เอาละอยู่ข้างบนเอามาไม่ฮึบ
ลงสารรอดฝั่งโน้นมาตายฝั่งนี้
เฮ้ยชะฮึบคราวนี้ไม่พลาดแน่นอนนี่พี่เคนทางนี้ทางนี้
ลาด้วย
นี่พี่เคนตัวละครตัวใหม่ของเราก็คือเจ้า Green Nightmare
เย้ชิโอ
เป็นเจ้า Green นะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชัน Nightmare เนาะ
มาแล้วมาแล้วเราพี่เคนด้วยใช่ไหมไหนลองดูหน้าตาดีโอ้โหเขียวอือเลย
เฮ้ยดูหัวของมันดิกับปากของมันดิเฮ้ยมันงกเงียดงนเงียนด้วยนะ
โอ้ยตาถลนลงมาด้วยนะกลัวจุง
โอ้ยทำไมมีตาข้างเดียวอ่ะ
แต่แขนสั้นไปหน่อยนะ
โอ้ยมันติดเชื้อกริฟสีดำหมอ โอเค ไปหาตัวต่อไปดีกว่า
ไปด้วยไปด้วย
ดูมือข้างนึงดิกลายเป็นสีดำไปแล้ว เก็บแฉลงเหมือนเดิมเลยพี่เคน เก็บแฉลงก่อน
อ้าวไปงัดห้องอะไรต่ออ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวจะพาไปงัดห้องต่อนะนี่เอาประตูลับนี่
ไปเดี๋ยวเราไปปล้นธนาคารกันแล้ว
เอาประตูล่องหนลับนี่มาก่อน แล้วก็ลงไปในรูนี้เฮิบลงไปในรูแล้ว
เฮ้ยเรามันเจ้าดรีมอ้าวมาแล้ว
นี่นี่ งัดรั้วนี้ งัดห้องขังอันนี้เราก็จะได้ skin ใหม่
เหมือนคราวที่แล้วเลยเนาะ แต่คราวที่แล้วเราได้เต่านินจา
เป็นเจ้าขนมปังขิง
อุ้ยน่ากินจุง
นี่เจ้าขนมปังขิง แต่ว่าตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ตัวแบนตั้งแต่เลยอย่างนี้จะกินอิ่มไหมเนี่ย
ตัวทั้งเล็กทั้งแบนเหมือนคุกกี้เลยนะ
<laughs> ก็มันคุกกี้นี่นะ
ใช่เขาเป็นขนมปังขิงเขาเป็นคุกกี้ขิง เอาล่ะ ตัวต่อไปต้องมาทางด้านนี้นะ แต่ว่าระวังโรคเฮเบนนะ เฮ้ยแต่เขาอยู่ข้างหลังนี่เขาจับเราไม่ทันหรอก
ไอ้ลกเพ่อาจจะอยากกินคุกกี้ก็ได้นะ
เฮ้ยเขาไม่อยากกินคุกกี้แบบเราหรอกนะหนังมันเหนียวเอาแล้วพี่เคนทางนี้ ตามมาเลย
รอด้วยรอด้วย
เราเปิดประตู warp กันก่อนละกันไปแล้ว warp เข้าไปเลยนะนี่
ประตูไปที่ไหนก็ได้
เฮ้ยไม่ได้ไปที่ไหนก็ได้มาได้ที่นี่ทีเดียว
อาจี
เฮ้ยนี่พี่เคน
โอ้โหอยู่ข้างบนนั่นเลยเหรอ
ข้างบนข้างบนเดี๋ยวเขากระโดดเอง
โอ้ยสูงจุงเบย
นี่นี่ skin ใหม่มันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเก็บได้แล้วอ๋อเป็นเจ้าบลูเหรอเป็นเจ้าบลูในเวอร์ชัน Nightmare นะ
โอ้ไม่ ไม่กระทั่งเจ้าบูนกลายเป็น nightmare เลยเหรอเนี่ย
ใช่เป็นเวอร์ชั่นที่โดน glitch เข้าครอบงำไงติดเชื้อแต่ว่ามันก็มีติดเชื้อหลายตัวแล้วนะสำหรับเจ้าบลูเนี่ย
เขาเรียกติดเชื้อสองชั้นเลยนะ
ถ้าเราว่าติดซ้ำติดซ้อนนะติดอยู่นั่นแหละ <laughs> ติดจนหน้าตาเป็นแบบนี้ไปแล้วแบนแต่แต่แล้วอ่ะตอนแรกเขาก็อ้วนนะตอนนี้เขาผอมเพรียวมากเลยเจ้าบลูเนี่ยโอเคไปตัวละครตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะ
บูบี้เลยเนี่ย ถ้าลูกเพ่มานะเอาพริกป้ายนะอ้ำ
เฮ้ยดูดิ
<laughs> ไอ้ลูกพี่ติดเชื้อนะ
ตัวเล็กเหมือนแม่กับลูกเลยอ่ะ
ไปไปห้องหนูกันดีกว่าเจ้าหนูอยู่ไหมเนี่ย
เจ้าขนมปังขิงตัวเล็กมากๆเลยนะ
คนละไซส์นะ
โอ้ยตัวเท่าเอวเองมั้งเนี่ยมาเลยพี่เคนทางนี้นี่ไงเจอแล้วแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง
อุ้ยนั่นไงเจอแล้ว
skin ใหม่เป็นเจ้าหมีภู
อาจีอุ้ยหมีภูลงพุงด้วย
เราก็จะได้ skin ใหม่ตัวละครของเจ้าหมีภูที่ติดเชื้อมาเนาะ
หมีภูก็ต้องแบบนี้สิพุงพุ้ยๆหน่อย
เฮ้ย เขาติดเชื้อ glitch แล้วอ่ะ glitch เขาครอบงำเจ้าหมีภูแล้วอ่ะดูหน้าของมันนี่
โอ้ไม่แล้วจะเอาแขนที่ไหนควักน้ำผึ้งมากินแล้วเนี่ย
โอ้ยรุ่นนี้ไม่ต้องควักแล้วสูบมากินเลย <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ map ที่สองกันต่อเลยเนาะก็ map ที่สองนะคะเราก็จะไปตามหา skin ตัวละครตัวที่อยู่ด้านหลังประตูนะคะหรือว่าเจ้าผี doors เนาะ
อุ้ยแบบสุดฮิตสุดหลอนนี่นะแบบนี้
ซึ่งเราเนี่ยสามารถจะแปลงร่างเป็นเจ้าผีที่อยู่ด้านหลังของ doors ได้นะคะ
หาเราจะได้มากินเด็กๆใช่เปล่า
หรือว่าผีหลังประตูเอ้ยกินไม่ได้พี่เคนมันคือแค่
อาจี
skin ตัวละครเฉยๆเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าจะมีผีตัวไหนกันบ้างเนาะ
ว่าเสียดายจุง นึกว่าจะได้มาแกล้งหลอกสาวๆให้ติดใจ
แต่เขาว่ามันไม่เหมือนผีมันเหมือนปีศาจมากกว่านะ
อาจีเฮ้ย
ดูดิ
<laughs> ดูหน้าดิ
ดูปีศาจดิปีศาจตัวแรกของเราโอ้โหลูกตาเต็มตัวเลยอะ
อุ้ย legendary เลยนะเนี่ยโอ้โหไฟลุกเลย
แต่ว่ามีออร่าประกายไฟฟุ้งฟิ้งด้วยนะ
นี่ถ้าไปเจอในแบบนั้นจริงๆนี่หัวใจตกที่ตาตุ่มเลยนะเนี่ย
นี่นี่เขาเจอใหม่แล้วนี่เจอที่ใหม่นี่ตามมาตามมาเห็นแวบๆอยู่นี่นี่เก็บได้แล้วก็จะเป็น
ไหนไหนตรงนี้เหรอ
skin ตัวนี้เออมันชื่ออะไรนะเดี๋ยวขอดูก่อน Figure เหรอ
อ๋อ figure นี่เอง
เฮ้ยทำไมหน้าตาเป็นแบบเนี้ย
มีโครงกระดูกด้วยอ่ะโอ้ยแขนลากเลย
เฮ้ยเหมือนมันกลายพันธุ์เลยปะ
ไอ้เจ้าตัวที่วิ่งตามเราที่ห้องสมุดใช่ไหมเนี่ย
มันเหมือน scp เลยอ่ะมันเป็นปีศาจ
เนาะ
scp หรือเปล่าอ่ะ
อุ้ยยังหลอนน่ะ
มันเหมือน monster เลยนะเฮ้ย
หน้าเหมือนอ้อมเลย
นี่ตรงนี้พี่เคน
เฮ้ยใครแอบมองเราอยู่อ่ะ
มีลูกตาอยู่ด้วยล่ะ มีเจ้าตัวไออยู่ด้วยเหรอเฮ้ยเจ้าลูกตาไอเหรอโอ้โหเดี๋ยวกันนะแต่ละตัวดูไม่จืดเลย
ดูเขาไม่ค่อยขี้อายเลยนะ
เอ้ยไม่ใช่สิมันคือลูกตายักษ์พี่เคนดูดิปีศาจตัวนี้เป็นลูกตายักษ์นะ
ว้า ไอตัวนี้ไงที่กินพวกเราอ่ะ
โอ้ยพี่เคนทำไมการเปิดประตูของเราเนี่ยมันถึงได้แบบว่าน่ากลัวสยดสยองแบบเนี้ย
ยังหลอนเลยเราจะออกจากที่นี่ยังไงเนี่ย
ดูท่าเดินมันดิ
ดึงดื๋ยดึงดื๋ยดึงดื๋ย
ดูท่าเดินน้องดิโอ้ยน่ารักอ่ะไปหากันต่อดีกว่าอุ้ย
หน้าตาคาวาอี้มากเลยนะ
มีของให้เก็บอีกแล้ว Dark Figure เหรอวันนี้เราต้องเก็บให้ครบกี่ตัวดีนะ
มีทั้งหมดสี่สิบตัวสี่อย่างเยอะเลยเขาบอกนะเราจะเก็บให้ครบทุกตัวเลยนะ
เฮ้ยจะเก็บครบหมดเหรอ
ไม่ครบไม่เลิกบอกเลย
บางที่มันก็ซ่อนอยู่ในที่ลับๆอะนะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบางที่ก็ไม่เห็นแต่ว่าเราเห็นใหม่แล้ว
เฮ้ยอะไรอะก้อนเขียวๆว่าสบู่วะ
มันแผ่นสีเขียวๆคืออะไรอะ
นึกว่าสบู่นกแก้วซะอีก
Hacker Seed เหรอไหนดูดิโอ้เขาคือ Seed แต่ว่าเป็นเวอร์ชันแฮกเกอร์
อ๋อหอดูตัวเลขสิ <laughs> นี่ hack map มาเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่นี่มันสามารถแบบมีหลาย skin ได้ด้วยนะแต่จริงๆแล้วมันน่าจะมีผีแค่ประมาณสิบกว่าตัวเองมั้งแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น skin ใหม่ๆใช่ไหม
เฮ้ยแต่เขาบอก skin ของเขาแต่ละอันนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะ
นี่นี่แถวนี้แถวนี้มีเป้ามีเป้า
ทางนี้เหรอรอด้วย
อุ้ยนี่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 พี่เคนตรงนี้ตรงนี้
อะไรอะแวบๆอ่ะ
เชดเชดอ๋อนี่เป็นเชดเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงพี่เคนโอเคลองแปลงร่างดูดิอ๋อ
โอ้ โหตัวยังใหญ่เลยอะ
อุ้ยทำไมมีแสงวุบวับวุบวับวิบวับด้วยอ่ะ
ไอตัวที่วิ่งผ่านตู้เราไปใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวจุง
เฮ้ยแต่มันวิ่งผ่านไปเร็วมากเลยนะ
เห็นตัวอะไรน่ากลัวกว่าอ้อมก็ตัวนี้แหละ
เอ้ยมันมีตัวที่สยดสยองกว่านี้อีกนะ
จริงนี่
อืม
อย่างนี้ไม่กล้าบิดลูกบิดประตูเลยนะ
<laughs> อ้าวไม่บิดลูกบิดประตูจะเข้าบ้านได้ไง
เฮ้ยตัวอะไรอะ
นี่นี่ตัวใหม่นี่นี่มันชื่อแอมบรัชหรอ
อ๋อหอแบนดัตแต่เลย
อ๋อ มันคือผีกระดาษหรือเปล่าเนี่ย
ว้าน่ากลัวดูปากดีปากโบย
ผีหัวกระดาษ หัวผีกระดาษดูดิ
ไอตัวที่วิ่งมาหลอกเราที่ตู้ไง
แบนแต่แต่เลยแต่มันวิ่งเร็วมั้งตัวเนี้ย
โอ้ยสยองกล้าว
เราต้องไปแอบในตู้กันแล้วพี่เคนเราเป็นมาแล้วเราจะไปแอบในตู้ทำไมก็ไม่รู้
น่าสิ <laughs> เพื่อตกใจตัวเองนะ
นี่นี่บนเก้าอี้พี่เคนบนโซฟาโซฟาเราเก็บเจ้าลัชได้แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันแฮกเกอร์
โอ้ยไอตัวนี้ไงที่วิ่งไปวิ่งกลับหลายรอบอ่ะ
อ๋อเจ้าตัวนี้สีสะท้อนแสงนี่เองเนี่ย
เขียวอื้อเลย
โอ้ดูฟันของมันดิโอ้ยเดี๋ยวมันเหมือนผีจริงๆนะเนี่ยผีล่องลอยมากเลย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นี่ ตัวนี้ตัวนี้สคริชเฮ้ยมันเหมือนเจ้าซันเลยนะ
โอ้ยน่ารักเชียวเออแต่ทำไมเวลาวิ่งแล้วผมมันชี้ขึ้นข้างบนอ่ะ
แต่เวลามันยืนอยู่เฉยๆอ่ะผมมันปล่อยออกมาสยายเหมือนแบบดวงตะวันเลยนะเหมือนพระอาทิตย์เลยอ่ะเหมือนมันจะเป็นซันเลยอ่ะแต่ไม่ใช่มันมีแต่หัวมาเนี่ย
เออน่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูฟันดีนี่น่าพาไปเป็นพรีเซนเตอร์ยาสีฟันนะเนี่ย
เฮ้ยมันตามมาหลอกมาหลอนเขาอีกแล้วไปหาตัวอื่นต่อดีกว่าวิเพื่อนแปลงร่างเป็นดวงตาหลายๆดวงได้ด้วยเหรอ
เขาบอกเลยว่าวันนี้เยอะสัใจ
นี่นี่นี่พี่เคนเก็บกริชได้ด้วยล่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่เจ้ากริชไหนลองดิโอ้มันเป็นกริชจริงๆนะ
เอาเฮ้ยแม้กระทั่งแบบนี้ยังถูกเจ้าคริสกลืนกินเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยดูนี่มีออร่าของกริชอยู่รอบๆตัวเลยนะ
โอ้โหดำเหมี่ยนทั้งตัวเลย
โหอย่างเท่อะดูดิเฮ้ยพี่เคนแต่ว่าร่างกายมันน่ากลัวมากเลยนะดูดิเห็นแล้วแบบว่าถ้ามากลางคืนนี่ตุ้งแช่เลยนะ
เอาจากคาวาอี้
นี่ Angry Eye อ๋อดวงตาแสนโกรธเกรี้ยว
เป็นญาติกับอังกี้เบิร์ดป่ะ
เฮ้ยไม่เห็นเหมือนเลย เพราะว่ามันคล้ายๆกับแมงมุมเลยนะดูดิตาเยอะอย่างกับแมงมุมเลย
ดูนี่ดูดวงตามันสิอย่างเยอะเลยขนลุก
เนี่ยเอ้ยทำไมลูกตามันเยอะจังมันแอบมองเราจากหลังประตูใช่ไหมอ๋อมันเห็นเราอยู่หลังประตูพอเปิดประตูเข้ามามันก็ตุ้งแช่
ไม่ไหวนะเนี่ย ตู้แย่เลย
ไม่ใช่ตุ้ยเย่มันคือตุ้งแช่
แล้วเราก็ตู้แย่ตาม
แล้วเราก็ตุ้ยเย่ต่อมาแล้วพี่เคนทางนี้
อันนี้เหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าอยู่นี่หุยในตู้มีแมงมุมด้วยเหรอ
เฮ้ยจะแอบในตู้เสื้อผ้าทำไม
มันมีแมงมุมด้วยแต่เป็นเวอร์ชั่นกระจกใสนะเฮ้ยดูดิ
อ๋อหอเงาวิ้งเลย
อู้อู้อู้ดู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 เฮ้ยพี่เคน
อย่างนี้ต้องไปหาปีเตอร์ปาร์เกอร์แล้วจะได้ไปกัด
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะดูนี่
เงียบเงียบ กระดึงกระดีกระดึงกระดี
ทำไมตัวมันใสๆก็ไม่รู้นี่เจ้าลัชเจ้าลัชอีกเวอร์ชันหนึ่ง
หาเจ้าละตัวใส
นี่มันเป็นรุ่น common นะพี่เคน
รู้เลยว่าต้องเป็นตั้งแต่นะ
ดูดิมันจะเป็นสีแบบเนี้ยเทาๆดำๆทะมึนทะมึนหน่อยอ่ะ
เฮ้ยน่ากลัวอ้อมดูดิมันภาพมันสั่นๆๆด้วยอ่ะ
มันจะเป็นเทาๆทะมึนทะมึนหน่อยนะ
อุ้ยน่ากลัวจุงเบยขนลุก
เฮ้ยตรงนี้
อะไรอ่ะ
เอ้ยนี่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 สีส้มสีส้ม Lava Shade
เฮ้ย ตัวนี้สวย
ใช่ตัวนี้สวยนะ
ไหนลองแปลงดี
skin สวยมากเลยอ่ะเฮ้ยนี่ Lava Shade นี่นี่พี่เคนแปลงร่างกันแล้ว
อ๋อหอสว่างสวัยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนอะไรพี่เคนนึกออกเปล่า
เหมือนอะไรเหรอ
เฮ้ยมันเหมือนไฟไซเรนชัดๆเลยอ่ะ
ปีหวาวีหวาวีหวา
ดูไกลๆนึกว่าไซเรนนะเนี่ยนี่เก็บได้อีกอันนึงแล้วเลชกิชอ๋อเป็น
มันติ้วเลย
skin ตัวสีแดงเหรอ
เฮ้ยเจ้ากริชโดนกลืนกิน
เป็นตัวแลนด้วยนะเนี่ยกายร่างก็จะเป็นหน้าตายังไงนะโอ้โห
อ๋อหอแดงแจ๋เลย มีไฟที่ตาด้วยนะเนี่ย
skin ของมันก็จะออกสีแดงๆนิดนึงนะแดงๆคล้ำๆมานะ
ในเวลาอวสานโลกแล้วอ้าวไม่น่ารอด
ถ้าเจอแบบนี้อยู่หลังประตูก็ไม่เข้าแล้วนะออกจากบ้านเลยนะ
เอาจากเกมเลยดีกว่า
เข้าทางไหนออกทางนั้นเลยนะ <laughs> วิ่งย้อนกลับเลยนะนี่พี่เคนเก็บฟันได้ฟักกี้โอ้โห นายดูดิเป็นรูปฟันจริงๆหรือเปล่า
ตัวอะไรอ่ะอ้อม
อ้าวไม่ใช่นี่พี่เคนเป็นตัวนี้แต่ว่ารูปมันอีกรูปนึง
อาจีดูดิเหมือนดวงอาทิตย์เลยเนาะ
ใช่ใช่คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะแต่มันคือเจ้าปีศาจนะเฮ้ยมันคือปีศาจดวงอาทิตย์หรือเปล่าอ่ะ
อยากรู้จังเลยเวลาเปิดประตูเจอเจ้าตัวนี้มันจะฆ่าเรายังไงเนาะ
มันก็แค่ตุยเย่เราอ่ะเราตายไม่รู้ตัวเลยเฮ้ยเก็บฟันได้แบบปักกี้สติชไอ้นี่ตัวเหรอเนี่ย
อุ้ยน่ากลัว ไม่คล้ายๆเมื่อกี้เลยเนาะ
คล้ายๆคล้ายๆแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นเนี่ยกลางน้ำแล้วเนี่ย
ตัวสีดำเลย
โอ้โหดินี่มันเดินได้ไงเนี่ย
เห็นแล้วอยากกินไข่หอยเม่นเลยเนี่ย
อ่านึกถึงไข่หอยเม่นเลยนะว่ามันเดินได้ไงอ่ะมีแต่หัวเห็นปะเฮ้ย skin ที่เพื่อนใส่สวยจังเลยแต่ว่ายังหาไม่เจอขอหานี่ก่อนนะอุ้ยคอรัฟลัชเหรอมันคือตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหแดงแจ๋เลย
อ๋อ มันเป็นเจ้าหัวกะโหลกก็แหละแต่ว่ามีออร่าของไฟเหรอ
อุ้ยน่ากลัวตัวเนี้ย
เฮ้ยมีออร่าไฟเนี่ย
เจอกันตอนกลางคืนนี่หัวใจวายเลยเนี่ย
เหมือนกับว่ามาจากนรกเลยนะเนี่ยดูดิอ๋อไฟมันจะไหม้บ้านหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
อ้อมจะกลับบ้านก็ไม่บอก
นี่นี่พี่เคนมันมีแผ่นสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้
เฮ้ยอะไรอะน่ะ
เราก็จะเก็บไอได้แต่ว่าจะเป็นไอในเวอร์ชั่นกลุ่มควันสีน้ำเงิน
โอ้โหมีออร่าเลยวู้สว่างแสบตาเลย
ใช่ใช่มีออร่าแบบนี้ด้วยนะ
อันนี้สิเหมือนในเกมเลย
อ๋อดูดิเอ้ย
ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง
มันมืดมากเลยนะ
อย่างนี้ไม่ต้องพึ่งไฟฉายเลยเนาะ
อืมใช่ดูดิโอ้พี่เคนแมงมุมแมงมุม
เฮ้ยแมงมุมตัวใหม่เหรอ
ใช่ใช่แมงมุมตัวใหม่นี่นี่ได้ละได้ละได้ละเป็นไงเป็นไงเป็นไงดีเปล่าดีเปล่า
ไหนลองดูดีอ๋อดำเมียงเลย
เฮ้ยดูดิสีดำสีดำนี่นี่ wormy figure
เฮ้ยตัวใหม่มาแล้ว
เฮ้ยเป็นหนอนสีดำเหรอ
ดูซี่โครงมันสิซี่โครงมันเรืองแสงด้วยนะเนี่ย
นั่นน่ะดิเฮ้ยเดี๋ยวดูดิโอ้ยคล้ายๆกับนี่เลยพี่เคน Slender Man เลยอะ
อ๋อหออย่างแสบตาบอกเลย
เฮ้ยพี่เคนอันนี้กินหัวเขาได้เลยนะเนี่ยดูดิ
<laughs> มันคือการ featuring กันระหว่าง Slender Man นะ
ทำไมมันหลอนเงี้ยเฮ้ยอย่าแอบเข้าตู้นะเว้ยเฮ้ยน่ากลัวนี่แผ่นสีชมพูเฮ้ยแต่ว่าต้องกลับร่างเดิมกันนะเป็นเจ้าปิดเหรออ๋อมันคือฟันที่เป็นเขี้ยวเขี้ยวปะ
โอ้ยแสบตายแล้วอ่ะเนี่ย
อ๋อ มันเป็นเขี้ยวมันเป็นเขี้ยว
โอ้โหว้าว
ตัวนี้เคยเห็นนะเคยเห็นบ้างนะพี่เคน
แล้วมันก็วิ่งมางับเลยนะ
ใช่ใช่มันแค่วิ่งผ่านแล้วแล้วก็ตุยเย่แล้วเฮ้ยดูดิเป็นฟันปีศาจด้วยนะ
ถ้ามีเสียงเริ่มมาต้องรีบวิ่งเข้าตู้นะบอกเลย
อ๋อมันจะทันไหมเนี่ยบางทีตู้มันก็เหลือแค่สองใบแล้วคนมีตั้งหลายคนน่ะมันไม่น่าจะรอดนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Arch Figure นี่ตัวนี้เขาว่ากันว่าหายากเหมือนกันนะ
โอ้โหแบบหายากสุดเลยเหรออุ้ยยังสวย
เฮ้ยดูดิมีออร่าสีม่วงๆฟุ้งฟริ้งเนี่ยนะ
โอ้ว้าวปากเป็นทะละโคงเลย
มีความสวย
เฮ้ยพี่เคนชอบตัวนี้ตัวหายากสุดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนใน monster ใน Garry's Mod เลยเนาะ
ใครนะช่างเอาไปซ่อนในตู้น่ะ
อ่านี่ไง นี่นี่พี่เคน
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่รู้สึกแปลกๆตรงเนี้ยเอ้ย Bloody Figure เหรออ๋อเป็นอีก
เฮ้ยตัวใหม่
skin หนึ่งของเจ้า Figure นะโอ้
อ๋อหอดูเลือด
เลือดพุ่งออกจากตัวเหรอดูดิมีมีดปักหัวด้วยอ่ะ
ใครเอามีดไปแทงกันเนี่ยโอ้โหน่าสงสารจุง
โอ้โหเดี๋ยวมันจะตายไหมเนี่ย
เลือดกระอักออกนอกปากเลยเนี่ย
ว่ามันคงจะตายเนี่ยดูจากสภาพไปเนี่ย
<laughs> ดูแล้วไม่น่ารอดนะ
เฮ้ยคนปักกับตุยเย่ไปแล้วนี่พี่เคนทางนี้ทางนี้
ลาด้วยลาด้วย
ห้องมันก็มีอยู่ไม่กี่ห้องอะนะรู้สึกเขาจะเปิดห้องใหม่เป็นห้องสมุดด้วยนะ
เออเดี๋ยวต้องไปลองหาห้องสมุดนะเนี่ยเผื่อเจออ่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูตามห้องสมุดด้วยเนาะนี่ได้แจ็คมาไหนดูแจ็คดิหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยมีแต่หัวอีกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยใครแอบมาซ่อนตรงนี้
อ๋อมีแต่หัวกับคอเจ้าแจ็คเนี่ย
<laughs> น่ากลัวอ้อมดูดิเขายิ้มให้เราด้วยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวทำไมไม่มีแต่หัวกับคอ
อย่างนี้วิ่งไปจ้องหน้านะแล้วประกันแล้วสาวๆกรี๊ดตึม
โอเคมามีแต่หัวกับคอก็เดินมานี่ตรงนี้มายังเฮ้ยเห็นลูกตาใครอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ก็วงจรปิดป่ะ
ไม่ใช่มันเป็นลูกตาเก็บก่อนนะ
ใครแอบมองเราอยู่เนี่ย
เป็น skin ใหม่เปล่าเป็นเจ้าซีดไฮพี่เคนเจ้าซีดอ๋อเป็นตัวสีดำเหรอ
เฮ้ยมีลูกกระตาตาเดียวด้วย
อ๋อเป็นรุ่น common นี่พี่เคน
เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะ
ไอ้ตัวนี้ไงที่มันไล่จับเราอะเวลาเปิดประตูอะไอ้ตัวเนี้ย
อุ้ยน่ากลัวจุงเบย ไอตัวที่มันมาทำของล้มใช่ไหม
ไม่แน่ใจอ่ะแต่รู้ว่าตัวนี้เคยเห็นน่ะโอเคมาห้องนี้บ้างดีกว่าเนาะตรงนาฬิกาเนี่ยมันน่าสงกระใสนะครับมีเป้าเฮ้ยข้างบนเหรอ
ฮะข้างบนก็มีเหรอ
ข้างบนข้างบนข้างบนมีให้เก็บ
ไหนดูดี
Demon Seed เหรอ
เฮ้ยเดมอนก็มา
โหดูดิ ดูแต่ละตัวดิอ๋อดูไม่จืดเลย
เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเจอเลยนี่ระดับบอสเลยปะเนี่ย
โหดูปีกของมันดิเอ้ยมันเป็น devil ผสมกับ Seed หรือเปล่าอ่ะอุ้ยถ้าเจอตัวแบบนี้หลังประตูก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ
โอ้ยพี่เกณฑ์หัวใจวายคนแรกเลย
เพราะเวลามันวิ่งมันวิ่งตามเราอ่ะอุ้ยตามมาติดๆเลยอ่ะ
วิ่งก่อนเลยนะ
นี่นี่พี่เคนที่เครื่องพิมพ์ดีดอันเก่าๆตรงนี้ข้างบนเนี่ยเราจะเก็บ dark chest ได้อ๋อเป็นเจ้าเช็คแต่ว่าเป็นเวอร์ชัน dark dark อะเนาะเป็นเวอร์ชันสีดำตาสีแดง
เอาเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ก็สวยด้วยสิเหมือนไฟตู้ปลาเลย
เฮ้ยพี่เคนดูดิมันโปร่งใสมากเลยอ่ะ
มันมีไฟฉายไปรอบๆห้องด้วยเห็นว่า
ใช่ไม่ต้องใช้ไฟฉายเลยอ่ะ
อุ้ยอย่างเท่อะ
มันเปิดไฟให้เสร็จสรรพเลยอ่ะดูดิเฮ้ยอย่างนี้มันจะหลอนไปถึงไหนเนี่ย
อันนี้พี่เคนชอบ
เฮ้ยดูดูพี่เคนทางนี้ทางนี้นี่นี่ Slender Seed พี่เคน
เฮ้ยเป็นญาติกับ Slender Man อีกแล้วเหรอ
อ๋อนี่พี่เคน
นี่ไงตัวนี้เหมือนจริงมีเนคไทด้วย
ตัวนี้เราเป็น Slender Man ต่างหากเล่าเพราะว่ามีเนคไทอะนะ
แต่เมื่อกี้มีหนวดนะตาเรืองแสงซะด้วยโอ้ยถ้าเจอตอนกลางคืนนี่โอ้ยตายแน่เลยบอกเลย
มันเหมือนกว่านะ ตัวนี้มันเหมือนกว่านะมาทางนี้บ้างดีกว่า
ไหนไหนโอ้โหเขาซ่อนซอมวิทเลยบางตัว
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
วันนี้จะหาเจอครบสี่สิบตัวไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะต้องมาทางนี้ก่อนนี่นี่พี่เคน
ไหนตรงนี้เหรอ
light figure
โอ้โหซ่อนในหลอดไฟก็มา
นี่นี่พี่เคน light figure
จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
เห็นเปล่ามีหลอดไฟอยู่ในปากเลยอ่ะมีหลอดไฟอยู่ในหัวเลยอ่ะ
อ๋อหอ สว่างโล่เลยเขาบอก
เป็นสปอตไลท์ในตัวเลยนะอุ้ยดูดิสยองจังเลยอ่ะ
สีสันถูกใจ
ทำไมแขนมันยาวกว่าขาก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้าจะเป็นพวกเปรต Siren Head ก็ได้นะ
ดูดิแขนมันยาวกว่าขาเลยเนี่ยแขนมันลากพื้นเลยอ่ะนี่พี่เคน
หุ้ยน้ำแข็งเหรอ
เก็บตัวใหม่ได้
Frozen Elsa
Snow Stitch อ๋อเป็นเวอร์ชัน Snow เหรอไหนลองแปลงร่างดิโอ้เยอะอยู่นะเยอะอยู่
โอ้ยตัวนี้สวย เฮ้ยดูดิมีหิมะตกด้วย
เฮ้ยมันก็มีเยอะอยู่นะดูดิ
เฮ้ยอันนี้พี่เคนชอบ
โอ้ดูสวยเนาะโอ้ฟันขาวดีจุง
<laughs> นี่เป็นฟันทั้งตัวอะไรปะเนี่ยขาวจั๊วเลย
สงสัยนะเนี่ยนี่นี่นี่พี่เคนหลังกระถางต้นไม้ตรงนี้
อ้าวสีเขียวนี่ยังไม่ได้เก็บเหรอ
มันมีสีเขียวเยอะมากเลยไม่รู้ว่าไหนอ่ะ
โอ้โห
Attacking Ambush หรอ
ไอเราก็นึกว่าเก็บไปแล้วตรงนี้
นี่ไงตัวเนี้ยที่มันวิ่งไล่จับรอพี่เคนเราต้องแอบในตู้ใช่เปล่า
ว้า ดูปากนี่โอ้ปากโบเลยตาโบเลย
เฮ้ยดูดิพื้นหลังมาเป็นกริชด้วยนะสีดำๆมาเห็นเปล่า
บอกแล้วว่าอย่านอนดึกกับตาโบดูดิ
เอ้ยเดี๋ยวมันมีเตาหัวนะนี่บนหลอดไฟเฮ้ยบนโคมไฟพี่เคนบนโคมไฟ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นว่าเห็นมงกุฎเปล่า
ใช่ใช่มงกุฎของใครหรอลองเก็บดูก่อนปะ
ไหนลองเก็บดี
King Figure หรออ๋อ
อ๋อหอ figure ก็เป็นราชาได้นะ
เป็นเวอร์ชัน King ซะด้วย
<laughs> มีผ้าคลุมด้วย
อ๋อ มีออร่า
นี่คือระดับบอสใหญ่สุดปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าเราเปิดประตูสุดท้ายจะเจอตัวนี้ก็ได้นะ
อาจจะเจอก็ได้นะไปก่อนไปก่อนเก็บสะสมไว้ก่อนนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะหายากเหมือนกันแหละ
มันช่างเจิดจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ยเห็นไหมเพื่อนก็มาเก็บตรงนี้เหมือนกัน
เฮ้ยเขามี jetpack ด้วยอ่ะ
เฮ้ยนั่นเขาซื้อถ้าพี่เคนอยากได้พี่เคนก็ต้องซื้อนะ
แล้วเราก็จะบินได้ไหนดูดิอยู่ตรงไหนกันเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วใต้ตู้
ไหนดูดิ เฮ้ย สูงก็ใส่แถวนี้เฮ้ยเป็นแซปเหรอโอ้โห
เฮ้ยตัวอะไร
มีแบบใส่ฟ้าด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ ดูดิฟ้าผ่าพุ่งพร่างเลย
เรียกได้ว่ามี skin หลายแบบเลยนะ
โอ้โหเฮ้ยตัวนี้อลังการนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปห้องสมุดกันแล้วล่ะมันมีที่ใหม่ในห้องสมุดด้วยนะ
จริงนี่
อืมมันต้องมีแบบ skin ตัวละครลับๆอ่ะซ่อนอยู่ในนั้นอีกแน่ๆเลยไปดูเปล่า
เขากะว่าไม่ให้เราหาเจอนะวันนี้
เฮ้ยเขาให้เราหาเจอแต่เขาอาจจะเปลี่ยนที่ซ่อนใหม่ไงแผนที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยนี่พี่เคนที่กระถางต้นไม้มีอีกแล้ว
อ้าวใครเป็น ลม
Evil Eye หรอเราก็จะได้ Evil Eye มา
โอ้โหดวงตาไม่ก็โอ้โหแดงแจ๋เลย
แล้วก็แปลงร่างกันก่อนเลยนะ
โอ้ยแสบตาจุงเบย
เฮ้ยดูดิโหมีออร่าสีแดงแผ่ด้วยล่ะ
มีดวงตากี่แบบปะเนี่ย
น่าจะมีหลาย skin เราก็จะวับไปที่ห้องสมุดกันนะคะที่ห้องสมุดเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนมากๆเลยนะที่เราเล่นวิ่งไล่จับกันเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเก็บได้อีกอันหนึ่งแล้วเป็น skin ใหม่นะเหมือนกับว่าจะเป็นเวอร์ชั่นพังหรือเปล่าอ่ะ
อาจีอ๋อ
อ้าวเดี๋ยวมันคนละรูปกันใช่
มาสลับกับตัวเมื่อกี้ไงเขาใส่รูปผิด
ใช่นี่เป็นรูปฟันเลยนะไอตัวเนี้ยน่ากลัวมากเลย
เฮ้ยน่ากลัวจุง ห้องนี้ไงที่เราต้องหารหัสปลดล็อกห้องอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ให้หารหัสเขาให้หา skin นี่ไง
แต่บอกเลยนะถ้ามาเจอ ตัวพวกนี้นะเอ้ยขาสั่นก้าวไม่ออกเลย
Toxic Glitch นี่ได้แล้ว Toxic Glitch เป็นไงล่ะโอ้โห
อ๋อหอ <laughs> toxic จริงๆด้วย
สารพิษทั้งตัวเลยนะ
อย่าเข้ามาใกล้พี่เคนนะอย่าติดเชื้อเขียวอื้อเลย
นี่นี่พี่เคเราต้องขึ้นบันไดไปนะหรือไปหาข้างบนดูไหมไหนลองดูข้างบนดิ
ไหนลองดูดิข้างบนมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะขึ้นไปดูก่อน
มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆเลย
นี่นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเอ้ย Attacking Glitch เหรอ
ว้าตัวนี้ดูไหนลองดูดิ
ลองไปล่างดูดิโอ้โหดูฟันของมันดิเอ้ย
อ๋อหอดูเขี้ยวสิ <laughs> หน้าตาเป็นมิตรน่าดูเลยเนี่ย
โอ้โหพี่เคนดูดิมันตามมาหลอกมาหลอนแล้วอีกแล้วอ่ะ
อยากไปทำความรู้จักละอ้ำ
เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันกินหัวเอาไม่ต้องเปิดประตูกันแล้วล่ะไม่ทันได้เปิดหรอก
ตัวแย่ตรงประตูนะ
มันกินหัวก่อน นี่พี่เคนข้างล่างนี่โอ้
ไหนไหนตรงนี้เหรอ
มันมีห้องครัวอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอบัตรไอเหรอเฮ้ยดวงตาสีเลือดเหรอ
อุ้ยตัวนี้สวย ไหนลองแปลงร่างดี
อ๋อมันมีเส้นเลือดเลยอ่ะเห็นปะ
อ๋อหอ
เหมือนจะเป็นเส้นเลือดยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ
เสียดายนะถ้ามีออร่าสีแดงหน่อยนะสุดยอดนะตัวนี้
อ๋อนี่มีออร่าสีม่วงแล้วไงดูดิเฮ้ยตรงนี้มีแผ่นสีฟ้าๆเหรอเดฟเหรอ
ยังสว่างไม่พอนะ
เฮ้ยเก็บเดฟได้ไหนดูดิอ๋อมันเรืองแสงเหรออ๋อมันออกโทนเรืองแสงสีฟ้าฟ้า
อ๋อหอตัวนี้ยังกะจะพ่นแสงมาจากปาก
ยังกะหลอดแสงไฟนีออนสีฟ้ายังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ
<laughs> มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
มันช่างเจิดจ้าซะเหลือเกินอ๋อครบแล้วและแล้วตอนนี้ค่ะเราก็หาพวก monster เนี่ยครบทั้งสี่สิบแบบแล้วนะ
เอาว้าวว้าวสุดยอด
ก็โอเคจ้าถ้าชอบหา skin แปลกๆที่ลับๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เล่นเกม Roblox กันไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปละบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย